เจอคนรักฉันมาก บอล
เทียนแบบเต็มเลยอันนี้ก็เอาไปยัดเลยเนี่ยมีหนามด้วยสุดยอด นะ
พวกแก
หนีก็ไม่ได้
ไม่ต้องมามองหน้าฉัน ฉัน เกลียดพวกแก
ไม่ต้องเกลียดหรอกมันคือการช่วยเหลืออย่างหนึ่งอะ <laughs> เอาไว้นั่นเลยเหรอ อุ้ย บ้าบอ
อย่าทำกูเลย
โอ้ยัดเข้าได้ไหม
อย่านะอย่านะ อย่านะเกลียดนะ เดี๋ยวกูตายแล้ว
ไปโกงตูดมาทางเนี้ยไปโกง หันไม่ได้
เออ
โอเคโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้หันได้ โอ้ยลางไอ้ดำมาแล้ว
ฮะอะไรนะ
ลางไอ้ดำ
ไอ้เทามาเหรอ
<laughs> กลับมาอีกรอบ
อย่ามาอยู่กับกู อย่ามาอยู่กับกู
เฮ้ยถืออ่ะทิ้งมาด้วยถือมา
อย่ามาอยู่กับกู
อันนี้คือผู้เฝ้ามองนะมองตลอดอ่ะเขาจ้องอยู่อ่ะเกิดอะไรขึ้น <laughs>
ฉัน เกลียดพวกแกเออ
ติดสโลว์ด้วยเออเรียบร้อย
Oh my God!
โคตรเกย์